สวัสดีค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไตไตนะคะ พี่น้อง ทอดไข่ค่ะทอดไข่ อาหารที่มีประโยชน์ แล้วก็ เขย่าเขย่าค่ะ ป๋า เขย่าเขย่า วันนี้ก็เนาะยายหิวข้าวก็ยังว่านะเช้าเช้ามาก็ต้องเติมพลังก่อนนะคะพี่น้อง เช้าสดๆจะได้กินยานะคะ เขย่าเขาสักหน่อยเนาะ ไข่เขย่ายายไทยๆนะคะพี่น้อง มันแห้งปุ๊บ กระทะใบนี้ดีมากๆเลยพี่น้องทอดไข่แล้ว ทีนี้เราก็ต้องมา ลองดู นะคะ ว่าเขาจะเป็นยังไง ต้องใส่น้ำมันเยอะ คือมันสีสวยไหมนะคะ ทีนี้เราก็ค่อยๆเลาะ แต่อยากจะดูว่าเขาจะสวยไหมว้าวนะคะพี่น้อง ไข่แย้ไทยๆก็น่ากินอยู่นะ เห็นไหมคะพี่น้อง เราก็จะได้ไข่ม้วนที่สวย ลากเข้ามานิดนึง กลับค่ะ กลับ นี่ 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 นะคะ ปิดไฟเลยค่ะ ไฟอ่อนๆ พี่น้องไฟอ่อนๆ ยายจะกินแล้วยังชอบนะคะ พี่น้อง ชอบลีลา 4 ใบนะพี่น้อง วันนี้กินไข่4 ใบ นี่ก็แบ่งครึ่งหนึ่งเช้า แล้วก็ครึ่งหนึ่งเที่ยงค่ะ ไฟอ่อนๆนะคะ ก็จะได้ไข่หมุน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  ไปเรื่อยๆนะคะ หมุนเข้าไปเรื่อยๆค่ะ เห็นไหมคะ เนาะ สวยงาม ตามท้องเรื่อง เอาชิมก่อน อร่อยไหม ไข่ยายเค็มไข่ยายไทยๆมีค่านะคะพี่น้อง เช้าเช้า หมุนเข้าไปค่ะ แล้ว เราก็จะปล่อยให้เขา ต้องไฟอ่อนๆนะคะพี่น้องงั้นเดี๋ยวมันจะ ไม่ถึงข้างในไม่ร้อนแต่ข้างนอกเราแค่เอาข้างนอกให้มันกรอบ เราก็จะปล่อยเขาไว้อย่างนี้อีกสักพักหนึ่งเราก็จะได้ไข่ที่อร่อยๆนะคะ ประมาณนี้เนาะก็โอเค พี่น้อง อาหารเช้ายายไทยไทยซ้ำนี้แหละค่ะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะอยู่ดีมีแฮงนะคะพี่น้องสวัสดีวันพุธมีความสุขกันทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า คิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะพี่น้องบ้านยายไทยๆฝนตกนะคะ เพราะฉะนั้นก็กินของร้อนๆนะคะเห็นไหมคะพี่น้องมันก็จะได้ กรอบๆนุ่มๆนะคะ เราก็จะไปเรื่อยๆ ไฟไปเรื่อยๆอยู่ดีมีแฮงกันทุกคนเด้อพี่น้องจ๋า นะคะเห็นไหมมัน เดี๋ยวเราก็เอามาหั่นเป็นชิ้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 น นะคะเราก็จะได้ อร่อยอร่อยเพราะเตามันค่อยๆเปิดไฟนะคะ มีคุณค่า นะคะเช้าๆอยู่ดีมีเฮงกันทุกคนนะคะเดี๋ยวคอยติดตามนะคะว่าวันนี้ยายจะทำอะไรมั่งติดตามค่ะสวัสดีค่ะอยู่ดีมีเฮงเนอะ